อันนี้ดูไหมครับ
아,
이건 이건 안 보세요?
นะฮะ
어, 어,
ส่วนส่วน อ๋อโอเค
보기 싫어요.
ไม่อยากดูค่ะ
네.
โอเคต่อมาครับผมต่อมา
다 음
เอ่อ
อะไรครับ
อะไรครับอ่าเดี๋ยวคนอื่นไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าเขาทำตรงนี้เป็นหน้าคยอนนะครับมีดวงตานะตอนนี้เขาเริ่มคุยเกาหลีกันแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับพยายามจะช่วยอยู่ออกเป็นแก้มแก้มแดงๆนะครับ
어, 오케이.
ครับ
<laughs> ครับ
ไม่ร้องดูร้องเพลงเพราะด้วยเต้นเก่งด้วยนะครับผมเออเอออ่ะต่อมาฮะ
อะไร อะไรครับ
อ๋อเขาบอกว่าอยากให้คยอนเนี่ยได้กินอาหารครบห้าหมู่ก็เลยจัดข้าวกล่องเซตนี้ให้ซึ่งเหมือนกับทุกคนนะครับทีมงานเตรียมไว้ให้ครบห้าหมู่นะครับครับผมเออ
오케이, 오케이.
ครับ นอกจากมีห้าหมู่แล้วยังมีเธอเป็นหัวหน้าหมู่ด้วยตอนยุวกาชาดนะครับอันนี้โอ้โหข้าวกล่องเพื่อคุยอนผมเรียกเหมือนพูดของเขาเลย
อะไรครับ 아, my face? 아,
คือหน้าพียอนเหรอคะ 맞지
ใช่
내가 이
눈 이 동그랗잖아
ครับ
네, 이렇게 생겼구나.
요 ผมหน้าตาแบบนี้เหรอคะ
มีสาหร่ายเป็นคิ้วนะ
어, 어,
โอเคโอเคนะครับโอ้โหนี่อะไรอ่ะโอ้นางแกะสลักเป็นภาษาเกาหลี
오, 오,
ซึ่งทั้งชีวิตนางเขียนภาษาเกาหลีได้ประโยคนี้ประโยคเดียว
어, 한국말 이에요.
นะ
อันนี้ภาษาเกาหลีค่ะ
ครับ
아, เกาหลี
เกาหลี
제 솔로곡 제목. 예.
เป็นเป็นชื่อ title เพลงอะค่ะ เพลงของเขาอะค่ะที่เป็นอัลบั้ม
อ๋
어,
เดี่ยว
อฮะโอ
오,
้โอ้นะฮะเมื่อกี้นี้เสียเลือดเลยนะครับไกล
아,
아까 잘라
뭐라?
ครับครับนี่นั่งเล็มอยู่ครับ
아, 괜찮아요? 괜찮아요? 어,
ครับคือ
아,
ให้ดูเฉพาะข้าวกล่องนะครับอย่าดูที่โต๊ะที่ทำนะครับ
여기 테이블 좀 더럽잖아요. 이거 보지 말고 도시락만 봐주세요.
ครับ ครับ
아,몰 랐, 몰랐는데 형 때문에 지금 봤다고.
เลียราดมาก
ไม่ได้บอกคือไม่บอกไม่รู้อะค่ะ พี่บอกเขาถึงเห็น
อ๋อโอเคครับโอเค
오케이.
ต้องตัดสินแล้วครับคิยอนครับ
오,
คุณผมติดตามผลงานคุณเลยเนี่ย
아니, 뭔가 이유를 얘기해야 될 것 같아서.
ผมผมก็นึกว่าผมต้องบอกว่าทำไมผมถึงเลือกไงคะ
อ๋อใช่ถูกครับบอกถูกแล้ว
맞 아요, 그거 맞아요.
네,맞 아요.
ครับ แต่คือผม
ใช่
มันมีมิตินะสุดยอดครับอ้าวเฮ้ยยังยืนอยู่อีกเหรอ
우리 아 직 안 갔니?
เจ็ด เจ็ดคนที่เหลือครับตกรอบครับคิยอนครับต้องกลับบ้านแล้วครับ
일 곱 분은 이제 탈 락이에요. 이제 집에 가셔야 돼요.
เอาข้าวกล่องตัวเองกลับบ้านเลยครับโอเคครับ
본인이 만든 거 드
กลับบ้านได้เลยครับอ้าวเอาข้าวกล่องตัวเองกลับบ้านด้วยนะครับข้าวกล่องตัวเองกลับบ้านด้วยนะครับโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเบะมีเบะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้และผู้โชคดีของเราครับมาเลย
만 들어주 신 보여주셔야 죠.
ซึ่ง สองอันเนี่ยผมพูดตรงๆเลยของคุณสวยกว่าเยอะ
두 개 솔직히 말씀드리면 규현 씨게 더 예뻐요.
아, 밑에 이거 김 열면 진짜 이뻐요.
ก็บอกแล้วไงคะถ้าเปิดสาหร่ายออกมาจะสวยมาก
ครับความสวยอยู่ภายใน
아름다운 건 안에 있는 거죠,
จริงๆ
팬 들 놀 랄까봐 지금.
그렇 죠? เขากลัวว่าเอลทุกคนจะตกใจก็เลยปิดไว้ก่อน
มันยิ่งทำให้เอวอยากค้นหาเอาถ่ายรูปนิดนึงครับอ่ายินดีด้วยนะครับปรบมือได้ครับผู้โชคดีเลยเร็
감사합니 다.
ว กิจกรรมต่อมาครับเราจะ